ทุกคนมีเด็กถามครูว่า ดาวอังคารอยู่ข้างหลังโรงเรียนใช่ไหม ครูแทบกลั้นขำ เมื่อวานนี้ขณะที่พวกเรากำลังเรียนเรื่องระบบสุริยะ จู่ๆน้องต้นกล้าก็ยกมือถามด้วยสีหน้าจริงจัง ครูครับ ดาวอังคารนี่อยู่ข้างหลังโรงเรียนใช่ไหมครับ ผมเห็นสีแดงๆ แวบๆตอนพักเที่ยง ครูเลยถามกลับไปว่าทำไมต้นกล้าถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ น้องตอบกลับมาว่า ก็ดาวเคราะห์มันเดินไปถึงได้นี่ครับ แล้วผมก็เห็นมันสีแดงๆเหมือนในรูปเลย โอ้โห ครูนี่อึ้งไปเลย เด็กๆ นี่จินตนาการสุดยอดจริงๆ ครูเลยถือโอกาสสอนเรื่องระยะทางในอวกาศให้พวกเขาสักหน่อย พร้อมยกตัวอย่างว่า ถ้าเราจะไปดาวอังคารจริงๆ อาจจะต้องนั่งจรวดไปนานมากๆ นานกว่าปิดเทอมใหญ่ซะอีก แล้วรู้ไหม ครูทำอะไรต่อ ครูชวนเด็กๆ มาดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน แล้วอธิบายว่าแสงสีแดงที่เราเห็นน่ะ เกิดจากการกระเจิงของแสงในชั้นบรรยากาศโลกต่างหาก ไม่ใช่ดาวอังคาร เด็กๆร้องอ๋อกันใหญ่เลย ถ้าทุกคนชอบเรื่องสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วทุกคนล่ะ เคยเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์บ้าง มาแชร์กันหน่อย